สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับ ขอบคุณเด้อครับทุกกำลังใจที่มอบให้อัมพรสว่างแดนดินมาโดยตลอด เมื่อนี้อัมพรสว่างแดนดินสิพาพี่น้อง สำรวจเส้นทางครับรถไฟฟ้าสายสีส้ม ตั้งแต่สถานีสัมมกรผ่านมาแล้วครับพี่น้อง ว่าการก่อสร้างเพิ่นฮอดไซแล้วครับ แต่ละสถานีเพิ่นเป็นจังไดแล้วครับพร้อมกับบรรยากาศ การจราจรครับ การจราจรตั้งแต่ สถานีสัมมกรแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ <coughs> ขอโทษครับ ตอนนี้อยู่ สามแยก ไฟแดงครับที่เลี้ยวขวาไปบางปะอินครับพี่น้อง สายผ่านตลอดนะครับเด้อ การจราจรกัน สบายสบายครับพี่น้องซุมื้อนี้ บางขาออกเมืองคือว่าแหละครับมันก็เลย บ่ติดปานใดพี่น้อง มีนบุรี สามแยกไฟแดงนาถ้าเลี้ยวขวาจะไป บางนาชลบุรีนะครับเด้อ มอเตอร์เวย์ครับ บางนาชลบุรี ด้านบนจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีส้มครับพี่น้อง พี่น้องพี่ใหญ่มากครับ <laughs> ลบพี่ใหญ่ก่อน เบิ่งบรรยากาศการจราจรไปน้ำกันพี่น้อง หน้านาผมจะเป็นสถานี น้อมเกล้าพี่น้อง
เตรียมน้อมมันน้อมเก่า
ชื่อสถานีเขาสถานีน้อมเกล้า สถานีน้อมเกล้าพี่น้อง สถานีน้อมเกล้าเพราะว่าตั้งอยู่ถนนรามคำแหงครับ หน้า โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าพี่น้อง
รถวิ่งมาก
เบิ่งอยู่ซ้ายขวาเบิ่งเบิดนะกระจกหน้าตกหลังเห็นเบิด
ถ้าแม่นจะต้อง
แต่คลิปพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ด้านหน้าสิเป็นสถานียังไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง คลองหลอแหล รามคำแหง157/3สถานีต่อมา สถานีราชพัฒนา สถานีราชพัฒนาครับตั้งอยู่ปากซอยราชพัฒนาครับหรือว่าซอยมิตรทินครับพี่น้อง ทุกคนจะรู้จักกันดีครับคือซอยมิตรทินครับ เพิ่นก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องจากน้ำใดโบสีส้มนี่ สีส้มย่ำใดสีแล้วเนาะพี่น้อง ผู้ใดรู้คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อ การประมูลรถเพิ่นเป็น ไปจังไหนล่ะครับตอนนี้ สามแยกลาดพัฒนาครับเลี้ยวขวาจะไปทะลุถนนล่มเกล้า ชุมชนเคหะล่มเกล้าพี่น้อง ตรงไปครับ มีนบุรี ไปเบิ่งสถานีต่อไปครับพี่น้องเป็นสถานีหยัง การจราจรเพิ่งจะขึ้นพื้นที่นะครับพี่น้องคุณกว้าง สะดวกสบาย ย่ำรถบ่ติดดอกว่า <laughs> ย่ำรถติดกัด อะเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เลยไปบิ๊กซีละ
ซื้อชาตองเก้า
เอา ซื้ออาหารนะ
อาหารพรุ่งนี้ทำงานได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อให้เงินสดซื้อ สถานีต่อมา สถานีอย่างพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับ สถานีมีนพัฒนา
ว่าสิไปซื้องาน
สถานีมีนพัฒนาครับตั้งอยู่ หน้าวัดบางเพ็งใต้บางเพ็งหรือบางเพ็งบางเพ็งใต้เนาะ หน้าวัดบางเพ็งใต้ครับพี่น้อง เสาร์อาทิตย์มันมีตลาดขวัญเลี่ยมนะครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาครับ ตักบาตร ตักบาตรทางเรือวะแม่นบ่นะ ตักบาตรทางเรือเนาะเสาร์อาทิตย์ครับพี่น้อง วัดบางเพ็งใต้ร่วมกับวัดบางเพ็งเหนือ พร้อมกับ ตลาดน้ำขวัญเรียม พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ อัปเดตการก่อสร้างครับรถไฟฟ้าสายสีส้มครับ ไปครับพี่น้อง โอ้มันสร้างขอมสะพานได้เด่นทางนี่
ฮัลโหล ว่าไง
ตำส้มตำไหม
เป็นหยัง เอาไม่ได้เห็นนะดังติ้งใส่ พอเล่นโทรศัพท์
สถานีมีนพัฒนา
เออมื่อนี้กลับพร้อมหัว ลอย
มาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับอัปเดตครับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มความคืบหน้าครับ พร้อมการจราจรครับพี่น้อง
มาซื้อของ ซื้อมือนั่งแท็กซี่เอง
สบายสบายครับถนนรามคำแหงครับพี่น้อง
เออซื้อมือนั่งแท็กซี่หอบ
เดี๋ยวซื้อของกันครับแป๊บนึงเดี๋ยวเบิ่งกันต่อครับ เอาเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง พรสว่างแดนดิน หลังจากซื้อชาให้แม่บ้านนะครับ
ก็เลยเบิ่งของเจ้าของ โอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวทั่วไป
เบื่อข้าวอ่ะ
การก่อสร้างเรื่องเส้นทงเส้นทางกันแล้วเหรอพี่น้อง แต่ว่าเหลือแต่รถเหลือแต่ขบวนรถนี่แหละครับ จักเพิ่นสิมายามใด ถ้าใช้อยู่นะครับเด้อ รอใช้บริการอยู่นะครับ คุณสายสีส้ม รฟม. ว่ามันสร้างก่อนหมู่บ่นั่ง
ก็มันสายยาวเนาะ
สร้างตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560
สายสีส้มมันเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายใต้ดิน มันก็ยาวกว่าเพื่อน
สร้างตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 พี่น้อง
เออ แม่น
66 แล้วนี่ อันสายสีเหลืองเขาน่ะนะ
ใส่เบิดแล้ว
เขาเปิดใช้บริการแล้วพี่น้องเอ้ย
สีชมพูก็ใส่แล้ว
สีชมพูเขาก็เปิด อันนี้พอแห้งแล้ว
สิเปิดใช้อีหลีนี่สิ้นเดือนนี่
สิ้นเดือนนี้วะ อ๋อ พี่น้อง ไปครับ ขอบคุณครับทุกการติดตามเด้อ ขออนุญาตลงคลิปครับพี่น้อง เข้าบ้านนะครับผม เลิกงานเลิกการแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้อง เป็นกำลังใจกับอัมพร สว่างแดนดินเนี่ย พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ ขออนุญาตลงคลิปครับ สวัสดีครับ